เอาละครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม จิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีสินค้าชิ้นหนึ่งมานำเสนอนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับ ยานพาหนะนะครับในการเดินทางไปทำงานนะครับมือสองนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับเป็น สินค้ารุ่นอะไร เราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรถนะครับ Honda Accord นะครับปี 1994 นะครับขายในราคา 60,000 บาทนะครับ ตัวรถนะครับอยู่ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีถ้าท่านผู้ชมนะครับ สนอกสนใจนะครับอยากจะซื้อเอาไว้นะครับไปทำงานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ฝนตกนะครับฝนตกบ่อยแล้วก็ทำให้เรา ไปทำงานไม่ได้นะครับก็จะอาจจะไปทำงานได้นะแต่ก็เปียกนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะซื้อนะครับรถ Accord นะครับ Honda Accord ปี 1994 นะครับ ไม่นะครับไม่ วิ่งแค่ 200,000 กว่าโลนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เก่าแต่เก๋านะครับเก่าแต่เก๋านะฮะสไตล์โฉบเฉี่ยว ในด้าน ของมรรถนะในการ วิ่งนะครับ สำหรับในตัวรถนะครับสำหรับในตัวรถผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ สำหรับในตัวรถก็ เป็น เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีระบบ ต่างๆนะครับก็จะเป็นรถรุ่นเก่านะครับใครที่ชอบรถคลาสสิกนะครับบอกได้เลยว่า อย่าพลาดนะครับในราคา 60,000 บาทนะครับไม่นะครับวิ่ง แค่ 270,000 กว่าๆนิดๆนะครับ 270,000 นะครับ กิโลนะครับ ให้ดู โดย คร่าวๆนะครับ นะฮะ สำหรับตัวรถนะครับอยู่ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีสามารถมารับชมรับดู รับชมรับฟังกันได้นะครับ มารับชมรับฟังอะไรวะเนี่ย <laughs> ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไปมาอย่าคิดแดกนะ
มันก็จะ ไม่พูดดื้อจัง
รายละเอียดคร่าวๆนะฮะก็จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำหนินะฮะจะสำหรับคนที่สำหรับเขาที่ทำมานะฮะก็รับได้สภาพ แบบนี้ได้เดี๋ยวเขาก็จะ ให้ช่างเขาทำสีให้ใหม่นะครับ ทำตรงนี้ให้ใหม่นะฮะ ส่วนละเอียดคร่าวๆนะครับก็จะเป็นรถ นะครับปี 1994 นะครับ Accord ระบบนะครับระบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ
ระบบไฟฟ้ารอบตัวเนี่ย
ถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อกันมาเข้ามาได้นะครับ Honda Accord นะครับปี 1994 นะครับในราคา 60,000 บาทนะครับ พร้อมโอนนะครับ มีเล่มพร้อมนะครับผม สินค้าตัวนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองมาสอบถามกันก่อนได้นะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเช่นเคยนะครับเบอร์โทรด้านล่าง นี้ได้เลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับสมรรถภาพ ของรถนะครับตอนวิ่งนะครับก็สามารถวิ่งได้ปกตินะครับ ตัวเครื่องนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ ลองสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับ อยากจะสอบถามมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะสอบถามหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ นะฮะเหมือนเดิมนะครับติดต่อนะครับมาทาง LINE ID หรือว่าโทรกันเข้ามาได้นะครับถ้าแบบ รีบร้อน <laughs> เรียกว่าอะไร ถ้าแบบ เร่งด่วนนะครับก็ติดต่อสอบถามมาทางที่เบอร์โทรศัพท์ได้หรือว่าและแอดไลน์ ID ก็ได้นะครับ อาจจะให้ดูนะครับในการสมรรถภาพในการ เดินเครื่องนะครับ ในการขับขี่ของตัวรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนอกสนใจนะครับรถมือสองนะครับHonda Accord นะครับ ปี 1994 นะครับถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์ให้ผมนะครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถมือสองนะครับ Honda Accord ปี 1994 นะครับขายในราคา 60,000 บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ